สามเนเณรบอนหรือว่าสามเนเณรอ้วนวัดบานนุ่นเปื่อยตำบลแข่อำเภออุทุมพริสัยจังหวัดศีสเกตเมือน,นีกระไดมารวมกิจกรรมร่วมใจชาวพุทธเทปูนหล่อเจอดีแฝดเอาไว้เป็นพุทธบูชาซึ่งกม็มีพุทธศาสนิกชน มารวมกิจ,จกรรมเทปุลหล่อเจอดีเป็นจำนวนเกือบแมนสองอยคนจากความตั้งใจในมือนั้นจนถึงปัจจุบันนี้กระไดมีการถอดแบบเจดีเป็นทีเรียบร้อย และก็ะไดทําพิธีถวายสังฆทานพร้อมกับโยกชัดเจดีเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องขออนุมโมทนาทุกดวงจิตทุกดวงใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามเณรหน่อยเพิ่นต่างโกต่างใจเป็นอย่างหลายเมื่อยกชัดเมื่อนี ยกชัดยอดเจดีสมามเณรเพิ่กนมาห่วมก็เห็นเพิ่นมายืนเมืองนางเมืองเพิ่นดีใจหลายก็ต้องขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นตลอดทั้งอุบาส,สกอุบาสิสก,กาทุกผู้ทุกคนที่ได้มหาห่วมกันกระถือว่าได้เจดีแฝดถวายไหวเป็นกุทธบูชาที่วับ้านนวนเปื่อยตำมลแข่ อำเภออุบุมพอนพิสัยจังหวัดศร,รีสะเกดพิธียกชัดในเมรีก็ได้รับความเมตตาจากพระคู่อินทสารวิสุทธ์หลวงปู่เล็กอินทสโลที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศร,รีสะเกดและหลวงพ่อพระคู่จารุวันโสพนเจ้าคณะอำเภออุทุมพอนพิสัย โดยการจัดงานของตะคูปรัตนาทิพธนวิชโชล่องเจ้าคณะอำเภออุทุมพรปีใสผู้คนที่มา่วามงานต่างก็มีความสุขมีความสบายใจแต่ละคนก็มีรอยยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าผู้ที่มา่วามงานกับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นผู้ที ได้ยว้าหวามกันเทเจดี JD ในเมื่อน,นั้นเวลาผ่านไปหนียังมา่ท่านถึงเดือนดีเมื่อนี้โยกชัดเรียบร้อยอนุมโมทนาสาธุ